เราได้ เอาพริกสดแล้วก็กระชาย แล้วก็หอมแดงใส่ลงไปในน้ำร้อนด้วยนะคะ เมื่อกี้น้ำกำลังเดือดๆนะคะ น้ำกำลังเดือดๆใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ปลานิลที่เราเตรียมไว้นะคะ ปลานิลเตรียมลงไป เตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนเดือดๆนะคะ จะได้ไม่คาวนะคะ หลังจากนั้นเราจะรอให้เครื่องแกงมันสุกแล้วก็ปลาสุกนะคะ เราจะตักขึ้นมาเพื่อไปปั่นนะคะ ตอนนี้ปลาสุกแล้วนะคะ เราจะตักเครื่องแกงทั้งหมด ขึ้นมาพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะเอาเครื่องแกงพวกนี้ไป ปั่นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ในขณะที่เราตักอยู่นี้เราก็หรี่ไฟลงอย่าให้ ไฟแรงจนเกินไปนะคะ ช่วงเวลานี้เราก็หรี่ไฟลงก่อนได้ค่ะ นี่นะคะที่เราตักออกมาจากหม้อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาเครื่องที่เราต้มไว้เนี่ยใส่ลงไปในโถปั่นนะคะ นี่คือที่เราเลาะปลาออกจากตัวมานะคะ เอาแต่เนื้อมานะ นี่นะคะ เราเลาะออกจากตัวออกมานะคะ ส่วนเครื่องแกงที่เราจะปั่นเราไม่เอา อันนี้นะคะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าเราไม่เอานะคะ เราเอาเฉพาะ นี่นะคะ มีหอม มีพริก มีกระชายนะคะ เดี๋ยวจะเอา ส่วนผสมที่อยู่ในโถเนี้ย แล้วก็ปลานี้ไปปั่นนะคะ เราจะมีใส่ พริกแกงละเอียดปั่นเข้าไปในโถด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าสีมันจะได้สวยนะคะ เติมน้ำเข้าไปสักนิดนึงเพื่อที่จะให้มันปั่นได้ง่ายๆนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ปั่นได้สะดวกนะคะ ปิดฝาเครื่องปั่นไว้ โอ้เครื่องปั่นแรงมาก เราเอานำเครื่องที่เหลือที่เราแบ่งไว้ครึ่งนึงเอามาเติมเข้าไปอีก เป็นส่วนที่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยที่เราจะปั่นพร้อมกันเลย ทีแรกเราแบ่งครึ่งนึงปั่นก่อน เนื่องจากว่ากลัวมันจะล้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มีแรงปั่นนะ แต่ว่าอันนี้มันปั่นไปละเอียดไปส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็เอา ส่วนที่เหลือมาปั่นเพิ่มได้นะคะ เติมน้ำเข้าไปอีกสักหน่อยค่ะ ปิดฝาแล้วก็ปั่นต่อไป พอแล้ว เสียงดังมาก นี่เราได้เครื่องปั่น นี่นะที่เราปั่นเสร็จมันได้เนื้อขนาดนี้นะคะ จากนั้นเราเทลงใส่ในหม้อเลยค่ะ หม้อที่เราต้มน้ำเดือดไว้อยู่แล้วรออยู่แล้วนะคะ เราเทลงไปเลย เอาน้ำมาเพื่อละเลงส่วนที่เหลือของเครื่องแกงเนี่ย ให้ออกให้หมดจากโถนะคะ โอเค ขั้นตอนนี้เราก็จะปรุงเครื่องนะคะ ใส่อะไรบ้ เดี๋ยวมาดูนะคะ สิ่งที่เราจะต้องใส่นะคะ ของพี่ภาจะใส่ ผงนัวนะคะ ผงนัวเนี่ยช้อนนี้นะคะ ช้อนนี้2 ช้อนนะคะ แล้วก็เกลือนี่นะคะ เกลือนี่ก็หนึ่งช้อนที่ถืออยู่นี้นะคะ ส่วนน้ำปลาร้า นี่2 ช้อนทัพพีนะคะ 2 ทัพพีขนาดนี้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าอยากจะให้สีแดงกว่านี้ก็ใส่ พริกแกงเข้าไปอีกนะคะพริกแดง ถ้าจะไม่กลัวเผ็ดนะ แต่นี่พี่ภาจะชอบรสจัดนิดนึงก็จะมีทั้งพริกสดมีทั้งพริกแดงจินดา พริกแดงจินดานะที่ใส่เข้าไปตอนแรกที่ไปต้มนะคะ มีทั้งพริกสดแดงจินดา แล้วก็ ใส่พริกแกงที่เขาขายเป็นขีดๆนั้นอีกนะคะ ครึ่งหนึ่งครึ่งขีดนะคะที่ใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาชิมดูว่ารสชาติเราพอใจไหม ถ้าไม่พอใจก็เติมเข้าไปที่มันขาดนะ โอเค พี่ภาอยากใส่ จะใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกครึ่งทัพพีนี้นะคะ พี่ภาชิมเมื่อกี้ใส่เอาน้ำปลาร้ามาใส่อีกครึ่งทัพพีแล้วนะคะ ครึ่งทัพพีนี้นะ แล้วพี่ภายังรสยังไม่เผ็ดจัดเท่าที่ตัวเองต้องการนะ พี่ภาจะใส่อันนี้ลงไปอีก นิดนึงให้เหลืออยู่ประมาณนี้ อันนี้คือ ซื้อมาขีดหนึ่งนะคะ เหลืออยู่ประมาณนี้ อันนี้ทำน้ำยาป่าในสไตล์ของพี่ภาจ้ะ ในสไตล์ของพี่ภานะ น้ำยาป่าแซ่บๆเลย การเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกโดดเข้าไปนะพริกโดดก็คือว่าใส่พริกที่เป็นพริกสด เอาลงไปในความร้อนให้มันสุกนะ เวลาเราทานเราก็ตักพริกเป็นลูกๆน่ะ มาทานด้วยนะ เดี๋ยวพี่ภาก็จะเด็ดใส่เหมือนกันเผื่อว่า คนอื่นเขาจะชอบเผ็ดกว่านี้นะ เดี๋ยวชิมอีกทีนึงจ้า ขอชิมอีกทีนึงนะคะ โอเคโอเค แซ่บๆแล้วนะแซ่บที่สุดในสามโลกแล้วนะ โอเคเลยเดี๋ยวเรารอเดือดนิดนึงเราก็จะปิด แก๊สแล้วก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่คือหน้าตาของน้ำยาของเราแล้วก็ นี่คือผักที่เรานำมาทานกับน้ำยาวันนี้นะคะ น่าทานมากๆเลย นี่นะคะเราใส่พริกเพื่อเป็นพริกโดดเข้าไป พี่ภาขอจบคลิปแค่นี้นะคะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่อยากทานน้ำยาป่า ขนมจีนน้ำยาป่านะคะไปลองทำดูค่ะสูตรของพี่ภานี่อร่อยแซ่บมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย